ถ้าใครคิดว่าเครื่องโปรเจคเตอร์ไม่สามารถเล่นเกมได้แล้วก็ คุณต้องลบภาพจำและความคิดเก่าๆไปได้แล้วค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ BenQ TK700STi ที่สามารถแสดงผลได้ละเอียดสูงถึงระดับ 4K แถมยังมี refresh rate สูงอีกด้วย ถ้าจะแสดงผลให้สามารถเอาชนะจอทีวีและจอเกมมิ่งได้ นั่นก็หมายความว่า BenQ TK700STi จะต้องมี Response Time และมี Refresh Rate ที่ไม่น้อยหน้าไปกว่าจอเกมมิ่ง ซึ่ง BenQ TK700STi สามารถทำได้ด้วย Refresh Rate ที่ 240 Hz และ Response Time 4 millisec ที่ความละเอียด 1920 x 1080 ทำให้สามารถเล่นเกมและตอบสนองได้อย่างทันท่วงที ส่วนถ้าใครอยากเล่นเกมที่ความละเอียดระดับ 4K ก็จะสามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่ Response Time จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 16.67 millisec เท่านั้นค่ะ และแน่นอนนะคะไม่พูดถึงไม่ได้กับปัญหาที่ใครหลาย ๆ คนกังวล นั่นก็คือการเล่นเกมในห้องสว่างนะคะ เพราะก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าจอโปรเจคเตอร์เนี่ยต้องคู่กับห้องมืด แต่ด้วยความสว่างที่ระดับ 3,000 ลูเมนส์นะคะทำให้เราสามารถเล่นเกมในห้องสว่างได้อย่างไม่มีปัญหา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานในห้องที่มีสภาพแสงแตกต่างกันดูค่ะ ในส่วนของความแม่นยำในการแสดงผลของสีนะคะ ทาง BenQ ก็เคลมมาว่าสามารถทำได้แม่นยำสูงถึง 96% Recommendation 709 ที่เป็นมาตรฐานที่วงการฮอลลีวูดให้การยอมรับว่าสมจริงที่สุด ตัวสีมีความผิดเพี้ยนต่ำและมีความอิ่มตัวของแสงสมบูรณ์ทำให้ภาพที่ได้ออกมามีมิติของภาพเสมือนจริง และมีรายละเอียดที่ครบถ้วนด้วยค่ะนอกจากนี้จำนวนของเม็ดสีในการแสดงผลจะอยู่ที่ 10 บิต ซึ่งถือว่าสูงกว่าโปรเจคเตอร์รุ่นอื่นๆทั่วไปในตลาดที่มักแสดงผลอยู่ที่ 8 บิตนะคะ ถ้าถามว่าแล้วมันแตกต่างกันแค่ไหนเนี่ยก็คือลองมาดูรูปนี้กันค่ะ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบ 8 บิตนะคะ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นแบบ 10 บิต จะเห็นได้ชัดเลยว่าการแสดงผลแบบ 8 บิตจะมีความแตกต่างในการไล่เฉดสีอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับการแสดงผลที่ 10 บิตและเพื่อที่จะวัดว่ามันสามารถแสดงผลได้แม่นยำจริงไหม เรามีตัวช่วยเป็นอุปกรณ์ทดสอบที่ชื่อว่า SpyderX ที่นิยมใช้ในการคาลิเบรตจอภาพมาทดสอบในครั้งนี้กัน ซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบกันนะคะ ก็พบว่าการวัดผลเนี่ยสามารถทำไปได้ถึง 97% ของค่าสี sRGB นะคะ หรือเทียบเท่ากับ Recommendation 709 เลยทีเดียวละค่ะ ตัวเครื่องใช้สีโทนขาวเป็นหลัก ส่วนด้านหน้าเครื่องบริเวณจอฉายนะคะ ใช้สีเทาเข้ม ด้านบนของเครื่องมีปุ่มกดให้สามารถควบคุมได้ในกรณีที่คุณทำรีโมทหาย หรือไม่ก็หาไม่เจอนะ ส่วนด้านใต้ก็ถูกออกแบบมาให้สามารถยึดเกาะกับขาโปรเจคเตอร์ได้ค่ะ ด้านหลังมีพอร์ตสำหรับเสียบ HDMI จำนวน 2 ช่อง RS 232 1 ช่อง ช่อง Audio สำหรับฟังเสียงแบบส่วนตัวไม่ต้องออกลำโพง หรือจะต่อลำโพงนอกที่มีอยู่เดิมก็ทำได้ค่ะ และช่องสุดท้ายก็คือช่อง USB อีก 1 ช่องที่สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อดูไฟล์มีเดียได้ด้วย ส่วนลำโพงที่ให้มานะคะ มีกำลังขับอยู่ที่ 5 วัตต์นะคะ สามารถขับให้เสียงมีความชัดเจน มีมิติ แล้วก็มีความดังในระดับที่ไม่จำเป็นต้องต่อลำโพงนอกก็ได้อรรถรสค่ะ ซึ่งตัวลำโพงจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่อง ส่วนพัดลมระบายอากาศจะอยู่ด้านขวาของเครื่อง โดยมีความร้อนค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อเริ่มเปิดไปสักระยะ ดังนั้นถ้าคุณวางโปรเจคเตอร์ไว้ในระนาบเดียวกับตัวคุณแล้วเนี่ย เราขอแนะนำให้ คุณนั่งทางฝั่งลำโพงจะดีกว่านะ เมื่อแต่ละบ้านแต่ละห้องมีพื้นที่ในการฉายไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นระยะการฉายจึงเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆในการตรวจดูสเปคค่ะ ซึ่ง BenQ TK700STi มีระยะฉายที่สั้นกว่าโปรเจคเตอร์รุ่นอื่นๆ ที่ทำให้คุณสามารถฉายภาพขึ้นจอขนาด 120 นิ้วได้ด้วยระยะการฉายเพียงแค่ 2.39 เมตรเท่านั้น ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดวาง ส่วนระยะฉายที่สั้นที่สุดนะคะ ใช้เพียงแค่ 1.59 เมตร ก็สามารถฉายภาพที่ 80 นิ้วได้แล้ว เกริ่นกันไปหมดแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงการใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของการฉายหนังนะคะ อย่างที่เราบอกไปข้างต้นว่าสามารถฉายในห้องสว่างได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าภาพจืดจางลงไปสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะปิดหรือเปิดไฟนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ถ้าไม่ได้อยู่ในระดับที่มีแสงสว่างจ้าแล้ว แล้วก็หมดห่วงไปได้เลยว่าถ้าเปิดไฟดูหนังแล้วภาพจะซีด แต่ถ้าดูภาพแล้วมันมัวๆนะคะ การปรับภาพให้ชัดขึ้นก็สามารถทำได้ง่ายด้วยการหมุนวงล้อโฟกัสภาพบริเวณหน้าเครื่องค่ะ และด้วยความที่ BenQ TK700STi นะคะ มีโหมดสำหรับปรับเสียงให้เข้ากับเนื้อหาที่คุณกำลังใช้งาน แต่ก็เลยเลือกเปิดโหมด Cinema ที่ทาง BenQ เคลมว่าให้ความรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ ซึ่งด้วยลำโพงที่ให้มากับตัวโปรเจคเตอร์นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่มีความดังที่ชัดเจนในการได้ยิน เสียงไม่แตก แล้วก็ให้ความกระหึ่มได้ไม่แพ้ลำโพงตัวใหญ่เลย มาถึงจุดหลักจุดขายของโปรเจคเตอร์เครื่องนี้กันบ้างนะคะกับการแสดงผลเพื่อเล่นเกม โดยเราได้ลองทดสอบกับเกม Rainbow Six Siege บนเครื่อง PC โดยเป็นเกม FPS ที่ต้องใช้การตอบสนองค่อนข้างไวนะคะ เนื่องจากเป็นเกมที่ทุกการกระทำมีผลในเสี้ยววิ ดังนั้นถ้าเราขยับหรือตอบสนองช้าเนี่ยก็สามารถไปรอเล่นเกมใหม่ได้เลยทันทีจากการทดสอบพบว่าการควบคุมนะคะสามารถทำได้ไม่มีผิดเพี้ยน และสามารถตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีไม่ได้รู้สึกว่ามี delay อะไรที่เด่นชัด ด้วย refresh rate ที่ 240 Hz และ response time 4 millisec ที่ถึงแม้ว่า response time จะมากกว่าจอ gaming ที่เป็น 1 millisec กันหมดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่า refresh rate เนี่ย 240 Hz ก็ทำให้คุณสามารถเห็นตัวของอีกฝ่ายได้ก่อนแล้วแหละแต่ด้วยโหมด FPS นะคะที่ช่วยให้ฟังเสียงเท้าได้ชัดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราสามารถกะระยะและเตรียมตัวรับมือได้ตั้งแต่เนิ่นๆพ่วงด้วยการแสดงผลแบบ HDR HLG นะคะที่ทำให้ทุกตำแหน่งของภาพแม้ในมุมมืดเนี่ยก็ยังสามารถเห็นได้ชัดเจนไม่มีทางโดนซุ่มยิงจากมุมห้องฟรีๆแน่นอน ส่วนในเกมที่ทดสอบนะคะก็คือ Deemo เกมดนตรีที่ต้องกดโน้ตตามจังหวะดนตรีนะคะบนเครื่อง Nintendo Switch จากการเปิดเล่นประมาณ 2-3 เพลงนะคะก็ค้นพบว่าไม่พบ delay เช่นกันนะคะเพราะสามารถกดแล้วลงตัวโน้ตได้เลยไม่ผิดจังหวะ ดังนั้นเนี่ยการทดสอบที่ความละเอียด 1920 x 1080 เนี่ยถือว่าผ่านฉลุยค่ะ ต่อกันที่การทดสอบด้วยความละเอียดระดับ 4K กันบ้างนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเอาความละเอียดระดับนี้ไปเล่นกับเกมภาพสวยๆ กราฟิกเอี่ยมๆกัน เราก็เลยทดสอบกับ Ghost of Tsushima นะคะบนเครื่อง PS4 Pro ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ถือว่ายอดเยี่ยม เพราะสามารถแสดงผลภาพทิวทัศน์ได้เนียนกริบที่ 4K 60 fps นะคะว่ามาไปตามทางนี่คือรู้สึกได้เลยว่ามันสวยกว่าการเล่นแบบ Full HD มากๆค่ะ ส่วนอีกเกมที่ไม่ทดสอบไม่ได้นะคะก็คือ FIFA เกมฟุตบอลนั่นเองค่ะ ด้วยความละเอียดระดับ 4K นะคะ แน่นอนมันทำให้เราสามารถมองเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนตั้งแต่นักเตะลูกบอลไปจนถึงพื้นหญ้าเลยล่ะค่ะ และยิ่งถ้าคุณมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ไว้ในครอบครองแล้วล่ะก็เห็นเต็มตาทั้งสนามได้อรรถรสแบบดูบอลจริงจังเลยล่ะค่ะ สำหรับการดูทีวีและการ Mirror Cast ขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์นะคะ ก็สามารถทำได้ทั้ง iOS และ Android เพราะ BenQ มีอุปกรณ์เชื่อมต่อกับ Android TV มาให้แล้วเสร็จสรรพ ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 9.0 ที่รองรับแอปพลิเคชันได้หลากหลายและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องต่ออุปกรณ์ดังกล่าวเข้ากับพอร์ต HDMI ให้เปลืองช่องนะคะ เพราะว่าที่ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยมีส่วนฝาครอบที่เอาไว้ใช้ต่อกับอุปกรณ์นี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว โดยเราสามารถขันน็อตที่ฝาครอบนี้ออกมา แล้วจัดการเสียบอุปกรณ์ดังกล่าวคาไว้กับตัวเครื่อง และปิดฝากลับเข้าไปได้เลย ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกให้เสียเวลาค่ะ สรุปภาพรวมในการทดสอบ BenQ TK700STi นะคะ ก็ถือว่าสามารถทำได้สมราคาคุยและคำโฆษณา ที่ชูความละเอียดในการแสดงผลที่สามารถทำได้สูงถึงในระดับ 4K ที่ Response Time เพียง 16 millisec เท่านั้น ทำให้การเล่นเกมที่ต้องการการตอบสนองที่ฉับไวสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริงบนจอที่มีขนาดใหญ่สูงถึง 120 นิ้วด้วยกันนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะต้องการการเล่นเกมแบบไหน BenQ TK700STi ก็สามารถจัดให้คุณได้ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ